สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกทาง ช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยอีกช่องทางนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในสมาชิกและ สมาชิกทุกท่านที่อยู่ในกลุ่ม VIP ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุด เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับ รอบก่อนให้ 9 ออก 98 นะครับ รอบที่แล้วให้ 5 นะครับ ออก 45 นะครับ รอบนี้วันที่ 1 ธันวาคม 68 เลขวิ่งสนามบินน้ำจะเป็นตัวไหน ก็มารอดูกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับผมขอคนละ 1 ไลค์1แชร์นะครับ แชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ก็ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ รอบนี้เลขวิ่งสนามบินน้ำก็อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น รอบสัญจรนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมรับฟังนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาดูกันครับ1ธันวาคม 68 เลขวิ่งสนามบินน้ำเป็นตัวไหนครับ1ธันวาคม 68 นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่ง 2 ตัวเดียวนะครับ เลขวิ่ง 2 ตัวเดียวนะครับ ชอบ 2 อะไรก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ อย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำรอบที่แล้วนะครับ16 กันยายน 68 นะครับ ให้วิ่ง 5 ตัวเดียวนะครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ก็ออก 145 นะครับ รอบก่อนให้วิ่ง 9 ก็ออก 898 นะครับ เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องแคปหน้าจอไว้เลยครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะครับ1ธันวาคม 68 ให้วิ่ง 2 ตัวเดียวนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากเลขวิ่งสนามบินน้ำไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ